เมนูยำแมลงครับพี่น้อง แกงขี้เหล็กครับ เหล็กเก็บจากตรงไฮ่ตรงนาเฮานี่ครับ แกงใส่บักหอยพี่น้องไปงมใหม่ไหมครับ ใส่หอยลงไปหอยจูบคุณอ้วน แบบชนิด จุ๊บจุ๊บพี่น้อง ตัวตัดเอาก้นมันออกครับ เอาไว้สำหรับจุ๊บ ทำอะไรจุ๊บ คือสิว่าบ่ได้กินหอยจูบครับ มันต้องมีการจุ๊บ กันเกิดขึ้นละบาดนี้ สุดยอด แกงขี้เหล็กใส่หอยจุ๊บ คันบ่ได้จุ๊บเขาคือสิบ่ได้เอิ้นหอยจูบกับพี่น้องเนาะ นี่ทีเด็ดสุดยอด ใส่กะทิ หน่อย แกงแบบบ้านๆแล้วครับ ผมก็มักใส่กะทิด้วยครับ มันสิได้มันๆพี่น้อง มันสิออกมันๆครับแซ่บอยู่ ใส่กะทิมันสิหอมหอมกะทิมันสิมันๆพี่น้อง ใส่กะทิเล็กน้อย ว้าว คลุกเคล้าเพื่อให้กะทิมันแตก กะทิ เรียบร้อยผมปิดฝาไปก่อนครับพี่น้อง จังหวะปิดฝา รอสุก มาเด็ด อันนี้ทาพี่น้องชะอมทาครับ ผักคะครับพี่น้อง เพื่อที่สิได้หอมๆ พร้อมใส่ลูกโดดพริก
เอาจะยิงกับผี
นี่พี่น้องลูกโดด เดี๋ยวสิใส่ไปนำครับ สุดยอดความเผ็ดเลยครับผมนี่ ใส่ไปนำ สุดยอดนี่ ลูกโดด นี่วะแกงสุกก็เด็ดทาครับผม มาปรุงรสน้ำกันครับพี่น้อง หลังจากเด็ดหอมเรียบร้อยแล้วครับ ก็มาปรุงรสมาสุกแล้วนะปรุงรสแล้วครับ ใส่ชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายคือว่าเนี่ย หอมคัก กินข้าวแลงนำกันครับผม ขาดบ่ได้ ปลาแดกอีสานบ้านเฮาต้องกินปลาแดกครับ ทีเด็ดเลย หอมหอม เป็นตาแซ่บครับ นี่บ่ทันใส่ผักคะได้พี่น้อง คันสุกแล้วใส่ผักคะลงไป สุดยอดส่ำนี้นะครับ ลูกโดดพี่น้อง โรยลูกโดดหน่อย นี่ ทีเด็ด ใช่ สุดยอดเมนูนี้กับข้าวแลง หากินข้าวแลงนำกันครับผม ทันแล้วครับ ปล่อยให้สุกก่อนครับผม สุกแล้ว ใส่ชะอมลงไป สุดท้ายของรายการเจ็ดเมนู แกงขี้เหล็กใส่บักหอยจุบ จุ๊บจุ๊บนำกัน มื้อแลงเด้อครับผม โอ้ย หอมครับ ใส่ชะอมไปหอม หอมชะอม ทีเด็ดเลยเมนูวันนี้ มาเอาแกงขี้เหล็กไปกินข้าวแลงครับผม แซ่บๆ นำกันครับ